บทกวีนามสุวัฒน์ยืนหยัดข้ามศตวรรษ ด้วยมั่นคงในคมแห่งงานเขียน จุดแสงเทียนสีทองส่องไสว จึงบรรลุอุดมการณ์สืบสานใจทั้งเส้นชัยในละครและความจริง ศาสตร์ระพีสีเพลิงขึ้นเริงฟ้า ประดับเปลวสุริยาสง่ายิ่ง ประหนึ่งพรพรั่งพรูอยู่พลายพลิ้ง ไม่เคยทิ้งสัจธรรมไม่อำพราง ผ่านยุคเข็นยังคงทรนงค่า ปลายปากกาท้าอธรรมยังย่ำย่าง ใช้สันติชูธรรมส่องนำทาง ฟ้าสว่างรังสีระพีพร สัตวรรษคัดชื่อว่าคือใช่ สัตวรรษคัดชื่อว่าคือใช่ ยังหายใจข้ามยุคยังซุกซ่อน เหนือคมดาบพิราบแดงยังแรงร้อน ส่องสะท้อนสังคมอยู่คมคาย ประดับนามสุวัฒน์วรดิลก ให้หยิบยกยืนยันความมั่นหมาย ศตวรรษผลัดเปลี่ยนเทียนประกาย ยังส่องฉายพรายพริ้งยิ่งยืนยัน ศตวรรษผลัดเปลี่ยนเวียนประกาย ยังส่องฉายพรายพริ้งระพีพร